อัปเดตบัตรคนจนเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รับเงินทั้งหมดเท่าไหร่ เงินเราชนะเข้าวันไหนบ้าง มีรายการไหนที่สามารถกดเป็นเงินสด เช็คได้ที่นี่ อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ ครับ สวัสดีครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหนึ่งในกลุ่มที่รับความช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับในหลายมาตรการ เนื่องจากเป็นกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยล่าสุดมาตรการที่ได้รับการเยียวยาคือมาตรการเราชนะนะครับที่จะได้รับสิทธิ์อัตโนมัติ โดยไม่ต้องลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ซึ่งมาตรการนี้นะครับจะทำการเริ่มโอนเงินเยียวยาตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นงวดแรกที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้นะครับทางกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ ก็จะพาไปสรุปไทม์ไลน์สิทธิ์นะครับในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง และจะได้รับเงินนะครับวันที่เท่าไหร่ มีรายการไหนที่สามารถกดเป็นเงินสดได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ หนึ่ง วงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ วงเงินสำหรับชำระสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ เพื่อใช้ซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิต วงเงินนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ซึ่งจะต้องใช้กับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะครับ สำหรับผู้ที่ จะได้สิทธิ์ตรงนี้ก็คือผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น นะครับ ก็จะได้รับรวมแล้วเดือนละ แปดร้อย บาท ผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ สามหมื่น จนถึง หนึ่งแสน ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้นะครับ เดือนละ เจ็ดร้อย บาทนะครับผม สอง ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะนะครับ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะได้รับรายละ ห้าร้อย บาทต่อเดือน สามารถใช้จ่ายในการเดินทางด้วยการรูดบัตรหักค่าใช้จ่ายทางรถเมล์รถไฟ รถไฟฟ้าและบขส.โดยสามารถใช้ได้โดยไม่จำกัดจำนวนครั้ง ซึ่งเงินจำนวนนี้ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ทั้งนี้มีข้อกำหนดว่าสำหรับค่ารถเมล์ ขสมก.และรถไฟฟ้าสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ลงทะเบียนในเขตกรุงเทพและ หก จังหวัดปริมณฑลเท่านั้น ได้แก่นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ นครปฐม สมุทรสาคร และพระนครศรีอยุธยานะครับ สาม ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม สำหรับสิทธิ์การช่วยเหลือลดซื้อนะครับก๊าซหุงต้มจะได้รับ สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน ซึ่งต้องนำไปใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะครับ ในส่วนของวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ มาตรการเราชนะงวดที่ ห้า นะครับ วงเงินมาตรการเราชนะผู้ที่ถือบัตรคนจน จะได้รับจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หรือ เจ็ดร้อย บาทต่อสัปดาห์ ขึ้นอยู่กับเกณฑ์ของรายได้นะครับ และจะได้รับทุกๆวันศุกร์ โดยจะได้รับการโอนเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และตรงนี้นะครับไม่สามารถกดออกเป็นเงินสดได้เช่นกัน โดยวงเงินนี้นะครับจะถูกแยกจากวงเงินเดิมจากการเป็นมาตรการช่วยเหลือกรณีพิเศษ โดยจะสามารถใช้กับร้านธงฟ้าประชารัฐที่มีเครื่อง อี ดี ซี นะครับถุงเงินธงฟ้าร้านค้าคนละครึ่งและร้านค้าเราชนะนะครับสำหรับผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปีนั้นจะได้รับสัปดาห์ละ เจ็ดร้อย บาท ส่วนสำหรับผู้ที่มีรายได้ สามหมื่น จนถึง หนึ่งแสน บาทต่อปีจะได้รับการช่วยเหลือ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อสัปดาห์นะครับในส่วนของวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ สำหรับมาตรการเราชนะงวดที่ หก นะครับ วงเงินมาตรการเราชนะผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หรือ เจ็ดร้อย บาทต่อคนนะครับ ต่อสัปดาห์ขึ้นอยู่กับเกณฑ์ของรายได้ โดยเป็นการรับเงินงวดที่ หก จะได้รับเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเช่นเดิมนะครับ และไม่สามารถกดออกเป็นเงินสดได้นะครับ ในส่วนของวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ตามมติครม.วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสาม ได้มีการอนุมัติขยายระยะเวลาโครงการนะครับ ช่วยค่าน้ำค่าไฟให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออกไปอีก หนึ่ง ปี คือตั้งแต่ตุลาคม หกสาม จนถึงกันยายน หกสี่ โดยมีสิทธิ์ได้รับดังนี้นะครับผม ส่วนลดค่าน้ำประปานั้นนะครับ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดคือเดือนละไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ เมื่อบิลค่าน้ำประปามาก็แค่จ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดนะครับ กลับเข้ามาในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ตรงนี้ในส่วนของนะครับ ส่วนลดค่าไฟฟ้าประจำเดือนนะครับ ก็ผู้ที่ถือบัตรคนจนจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดก็คือ สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนนะครับ เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามาก็ให้จ่ายไปก่อน ระบบจัดการเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว พบว่าใช้ไม่เกินนะครับ ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับเข้าบัตรให้เหมือนเดิม สองร้อยสามสิบ บาท ในวันที่ สิบแปด มีนาคม หกสี่ ตรงนี้ก็สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับผมวันที่ สิบเก้า มีนาคม หกสี่ นะครับ มาตรการเราชนะงวดที่ เจ็ด นะครับ วงเงินมาตรการเราชนะผู้ที่ถือบัตรคนจนจะได้รับเงินนะครับ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หรือ เจ็ดร้อย บาทต่อสัปดาห์ขึ้นอยู่กับเกณฑ์ของรายได้นะครับ เป็นการรับเงินงวดที่ เจ็ด โดยจะได้รับผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเช่นเดิมนะครับ ตรงนี้ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม หกสี่ นะครับสำหรับผู้พิการที่ถือบัตรคนจนจะได้นะครับ เพิ่มเบี้ยผู้พิการเพิ่มอีก สองร้อย บาทต่อเดือน จากเดิมที่เคยได้ แปดร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ทำให้ในเดือนมกราคม หกสี่ นะครับ จะได้รับผู้พิการ เบี้ยผู้พิการนะครับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ซึ่งเงินจำนวนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ โดยกรมบัญชีกลางนะครับ ได้กำหนดวันจ่ายเบี้ยความพิการเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเดือนต่อไปนะครับ ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนนะครับ โดยมาตรการนี้มีตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับ หกสาม จนถึงกันยายน หกสี่ นะครับ นอกจากนี้ในส่วนของผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี แม้ไม่มีบัตรคนจนนะครับ ก็ได้รับเบี้ยคนพิการเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเช่นกัน ในส่วนของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม หกสี่ นะครับ ก็สำหรับมาตรการเราชนะงวดที่แปดนะครับวงเงินมาตรการเราชนะผู้ที่ถือบัตรคนจนนะครับก็จะได้รับจำนวนหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหรือเจ็ดร้อยบาทต่อสัปดาห์ขึ้นอยู่กับเกณฑ์ของรายได้โดยเป็นการรับเงินงวดที่แปดซึ่งเป็นเงินงวดสุดท้ายนะครับโดยจะได้รับเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเช่นเดิมและไม่สามารถกดออกเป็นเงินสดได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ